คิดบวกแล้วไง หลายคนบอกว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าเราปรารถนาหรือต้องการสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้เราคิดบวกเข้าไว้ บางคนคิดบวกแล้ว รวมทั้งตัวคุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ก็เป็นคนคิดบวก แล้วทำไม ชีวิตมันถึงยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่ วันนี้โค้ชวิปาจะมาชวนคุยว่า การคิดบวกอย่างเดียวมันไม่พอ และมันมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องแห่งการเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณที่ประสานกับกฎของวิทยาศาสตร์ ช่องนี้นะคะโค้ชวิปาสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่กำลัง สนใจหรือตื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือว่ากฎธรรมชาติ วันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยกันในเรื่องของพลังงาน ความเชื่อและกฎแรงดึงดูด ซึ่งไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ตามนะคะ คุณก็กำลังใช้กฎแรงดึงดูดนี้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะคำสองคำนี้คือคำว่า คิดบวกกับความเชื่อนะคะสองคำนี้เป็นคำที่มีความสำคัญมากสำหรับคนที่จะใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือว่าการ manifest นะคะเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจคำสองคำนี้มันจะทำให้คุณสามารถ ใช้กฎแรงดึงดูดหรือ manifest ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาเริ่มต้นกับคำว่าการคิดบวกก่อนนะคะ การคิดบวกคือการที่เรา เจอเหตุการณ์หรือว่าเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะไปในมุมที่ดี ล้มเหลวก็คิดว่ามันคือการเรียนรู้ ผิดหวังก็คิดว่ามันคือบทเรียน หรือว่าเวลาที่คุณเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ในการที่คุณกำลังทำงานอยู่เนี่ย คุณก็คิดว่าคุณกำลัง ได้บททดสอบแบบนี้ค่ะ การคิดบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยยกระดับอารมณ์และของเราเนี่ยให้สูงขึ้น เพราะว่าการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดได้เนี่ย เราจะต้องมีคลื่นความถี่หรือว่าความรู้สึกของเราเนี่ยอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูง มันจึงจะสามารถดึงดูด เรื่องราวหรือว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาในชีวิตเราได้นะคะ ทีนี้การคิดบวกอย่างเดียวเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราคิดเนี่ย เราคิดอยู่ในส่วนของสมองเราใช่ไหมคะ แต่นี้เวลาที่ ความรู้สึกของเราเนี่ยมันมาจากจิตใต้สำนึก ถ้าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับในสิ่งที่เราคิด นะคะ การคิดบวกก็ไม่มีความหมายค่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราฉีดน้ำหอมที่ตัวเราใช่ไหมคะ มันจะหอมแค่ผิวเผิน นะคะ แต่ถ้าในใจลึกๆของเราเนี่ย เรายังมีความคิดกังวลสงสัย ไม่แน่ใจ ไม่คู่ควร ไม่มีคุณค่า นะคะ มันก็เท่ากับว่า น้ำหอมเนี่ยนะคะก็จะไม่สามารถกลบกลิ่นความจริงของเราได้ เพราะตัวตนจริงๆภายในของเรานะคะ เป็นส่วนที่ส่งคลื่นพลังงานออกไปให้กับจักรวาลค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจอีกคำหนึ่งคือคำว่าความเชื่อนะคะ ความเชื่อถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เราอะเด็กๆเลยนะคะ เกิดจากการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่เราจากครูบาอาจารย์ จากสังคม จากสิ่งแวดล้อมนะคะ และโดยส่วนใหญ่เนี่ย สิ่งที่เป็นความเชื่อ นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีอ่ะเกิดจากใครก็ไม่รู้เป็นผู้สร้างขึ้นมานะคะ และเราก็ นำเก็บมาเป็นประสบการณ์ ความเข้าใจ และเราก็เชื่อ และสุดท้ายเนี่ยความเชื่อต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆที่เราอะรับรู้มาเนี่ย มันไปถูกฝังเอาไว้ในจิตใต้สำนึก นะคะ และเราก็เชื่อสิ่งนั้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เราเข้าใจความหมายของคำว่าการคิดบวกแล้ว แล้วก็ความหมายของความเชื่อแล้วเนี่ย เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า คำสองคำนี้เขามีส่วนสัมพันธ์กันอย่างไร และเขามีความสำคัญอย่างไร จึงทำให้เราคิดบวกอย่างเดียวเนี่ย มันจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบการคิดบวกกับความเชื่อนะคะ การคิดบวกเนี่ยเหมือนคลื่นเล็กๆที่อยู่บนผิวน้ำ ส่วนความเชื่อเนี่ยเหมือนกระแสน้ำที่อยู่ข้างล่างที่มีความเชี่ยว คลื่นด้านบนสงบสวยแค่ไหน แต่ถ้ากระแสน้ำข้างล่างมีความเชี่ยวพัดไปอีกทาง เราก็จะถูกพัดไปทางนั้นอยู่ดีค่ะ หรือว่าเราพูดว่าฉันจะรวย แต่ในใจลึกๆของเราอะเรากลับมองว่าฉันไม่คู่ควร เงินหายาก หรือว่า อยากจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราจะต้องเหนื่อย และเราจะต้องพยายามอย่างมาก เราถึงจะได้สิ่งนั้นมานะคะ จักรวาลก็จะตอบสนองสิ่งที่อยู่ข้างในของคุณ เพราะจักรวาลจะไม่ตอบสนองต่อคำพูดที่อยู่ภายนอกของคุณค่ะ สรุปง่ายๆนะคะก็คือว่าจักรวาลเนี่ยเขาจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราคิดนะคะ แต่เขาจะตอบสนองต่อ การเป็นหรือสภาวะภายในหรือความรู้สึกของเราจริงๆค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนความเชื่อของเราอะอย่างไรนะคะ วันนี้ลองนำ4วิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ข้อที่1นะคะ สังเกตตัวเอง ฟังเสียงข้างในของใจของตัวเองว่าคุณเนี่ยเชื่ออะไร วิธีการคือให้คุณอยู่กับลมหายใจ คุณจะอยู่ในปัจจุบันขณะ นะคะ เมื่อคุณอยู่ในปัจจุบันขณะ คุณจะอยู่ในสภาวะของความเงียบ และถ้าเมื่อไหร่คุณอยู่ในสภาวะของความเงียบ คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของคุณค่ะ ข้อที่2 เปลี่ยนคำพูดค่ะ หรือการใช้ affirmation สมมุติว่าคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควร ให้เปลี่ยนเป็นว่าฉันคู่ควรเสมอ พูดซ้ำๆนะคะ คือโดยปกติของจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยจะต้องได้รับประสบการณ์หรือข้อมูลเนี่ยซ้ำๆแล้วจะทำให้เขาเนี่ยจดจำในเรื่องราวนั้นค่ะ ข้อที่ 3 สร้างประสบการณ์เล็กๆค่ะ สมมุติว่าคุณต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ลองหากิจกรรม หรือว่าลองหารายได้เสริมเล็กๆนะคะ ที่คุณสามารถทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณประสบความสำเร็จนะคะ จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันเป็นไปได้ สุดท้ายข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิและจินตนาการค่ะ เป็นหัวใจสำคัญนะคะสำหรับที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดเลยค่ะ การทำสมาธิเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยเกิดการผ่อนคลาย เพราะโดยปกติที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้สมองในส่วนของระบบประสาทอัตโนมัติ และเมื่อสมองของเราเนี่ยเกิดการผ่อนคลายเนี่ยมันจะไปลดแรงต้านของจิตใต้สำนึกค่ะ และเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลหรือว่าใส่ความเชื่อใหม่ๆลงไปให้จิตใต้สำนึกได้จดจำค่ะ ส่วนจินตนาการเนี่ยการจินตนาการในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นการสร้างภาพใหม่ หรือเป็นการสร้างภาพในสิ่งที่เราต้องการ สมองเนี่ยเขาเป็นอวัยวะนะคะที่ไม่สามารถที่จะแยกระหว่างภาพจริงกับจินตนาการได้ ถ้าคุณนึกถึงภาพในสิ่งที่คุณต้องการซ้ำๆบ่อยๆ สมองจะเชื่อว่าเป็นความจริงค่ะ ดังนั้นนะคะ การคิดบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปในทางที่ดีได้ ถ้าลึกๆแล้วเนี่ยในใจของเราเนี่ยยังไม่เชื่อในสิ่งที่เราคิด วันนี้นะคะ อยากชวนให้คุณกลับไปลองสำรวจตัวเองว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณเชื่ออะไรเกี่ยวกับในตัวคุณ เพราะว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดเรื่องราวต่างๆเข้ามาหาคุณจากจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณที่คุณมีความเชื่อในเรื่องนั้นๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชพี่ปาในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ